สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมา
พบกับ DroidSans Weekly
Weekly ดีใจน้ำตาซึมเรากลับมาอยู่ที่สตูดิโอกันอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับ
วันนี้เก่งมันน่าเปลี่ยนไป
ใช่น่าเปลี่ยนไปมากเลยนะ
หน้าเคี้ยขึ้นเธอ
ไปถ่ายรายการแบบออก outdoor มากไปหรือเปล่าหน้าแบบเหี่ยวย่นมากเลยผิวคล้ำด้วย
เหี่ยวมากขอบตาครับ
ช่วงนี้แดดมันแรงครับก็กลับเข้าสู่สตูครั้งแรกในรอบ
กี่วันวะ
นับเคยนับมากี่
เอ่อน่าจะสองเดือนเลยมั้ง
น่าจะเดือนครึ่งมั้ย สองเดือน
เยอะอะ
เออวันนี้ก็ขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าน้องเก่งไม่ว่างนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ก็เลยกลายมีแต่ผู้ชายผู้ชายแล้วก็ผู้ชาย
เป็นชายล้วนแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงที่เราสื่อสารเดี๋ยวน้องเก่งจะกลับมาตอบคำถามกับพวกเราอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นในช่วงของ
อ่ะ
DroidSans
รอยเซอร์
เราก็จะมาเล่าข่าวกันสามคน
สับ
ก็เดี๋ยวมารวบข่าวจากสัปดาห์ที่แล้วที่เทปมีปัญหานะครับ
มา
ช่วงท้ายๆ ก็เริ่มจากการ Google I โอ ครับก็จะเป็นเรื่องของที่เราติดค้างอยู่คือพวก
อ่า
device
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ในสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดถึงไปแล้วสองตัวนี้นะครับผม
Nexus Q
ใช่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นก้อนกลมจากนอกโลก
เป็นก้อนกลมๆไอ้ก้อน Nexus Q นะครับ ก็เป็นเป็น Cloud Device คือประมาณว่าในตัวมันเองเนี่ยไม่มีคอนเทนต์ มีแค่เป็นเหมือนกับเป็น Android ตัวหนึ่งที่ไม่มีหน้าจอด้วย
ไม่มีอะไรสักอย่างคือ
มีแต่ฮาร์ดแวร์
ตัวมันเองทำอะไรไม่ได้เลย ต้องรอเอาคนเขาโยนทุกอย่างใส่เข้าไปให้มัน
อ่าคือเหมือนกับสั่ง
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ใช่โยนคือสั่ง
สั่งอย่างเดียว อ่า
สั่งให้มันไปดึงข้อมูลมาจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้น แบบไปดึงหนังมาจาก
ใช่
Google Play
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ไปดึงเพลงมาเพลงลง playlist
อยากเล่น YouTube ก็ใส่ playlist เข้าไปได้ให้แต่ความความเจ๋งของมันอยู่ตรงไหนครับ
ใช่
ก็คืออยู่ที่ว่า เอ่อ ผมเดินมาเสร็จปั๊บ ผมเอาของผมเนี่ยโยนเข้าไปได้เลย
อืม
พี่พัดเดินมา
โยนได้เลย ถ้ามี เอ็นเอฟ
อืม
ซี ก็ไปแตะเลย
แต่ปุ๊บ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 
ก็โยนเข้าไปเลย อ่า คือมันออกมาเป็นลักษณะที่ว่าออกมาเป็น
ใช่
ปาร์ตี้
คือคนเขายังเขาเขามีชื่อเรียกเก๋ๆมันว่ามันเป็น social device อะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะว่า
อืม
เออ มันเป็นเครื่องเครื่องหนึ่งที่เอามาตั้งไว้เสร็จปั๊บแล้วคือใครๆก็สามารถที่จะ access มันได้อะไรประมาณอย่างนั้น
อืม
ใจง่ายไปกับใครก็ได้
ไม่ทราบว่าคุณเนยมีความเห็นอะไรไหมครับ โอ เคครับ
Dead air ครับ
คือคือ
เขาไม่ทำงานบ้านมานะครับ
ประเด็นคือเขาไม่รู้รู้รู้จัก Nexus Q หรือเปล่าครับ
เขาไม่รู้ ได้ดูไหมนะเทปได้ดูไหม
เอ๊ะ
คือไปนั่งดู Digital Gateway เนี่ย นั่งมองหน้าสี่ใช่ปะ ไม่ได้ดูจอเลยใช่ปะที่เขาถ่ายทอด Google ไอ โอ อ่ะ
ก็วันนั้นก็คือทุกคนดู Google ไอ โอ กันอยู่ดีๆแล้วซีก็เข้ามา
อืม
เนยก็เลยไปเกาะอยู่
ทุกคนไม่มีใครหันมาจออีกเลยหันมาหาซี
อืม
ทั้งทั้งฮอหันไปหมดเลยแล้วก็ไม่มีแล้วตอนนั้นก็คือทุกคนเลิกดูหมดเลย
อ๋อ
นะครับก็เลยแบบตัดไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ โอเค
อ่า ก็เออจริงใน Nexus Q มัน
อ่ะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ
เปล่า
Nexus เซเว่น นะครับ
ก็เลยจะถามว่ามันจะมาขายในไทยไหม
อ๋อคงยากครับ
คงไม่นะ
เพราะ
เพราะว่าติดปัญหาเรื่อง
แค่ Google Play ครับไอตัวหนังกับเพลงยังไม่มีในบ้านเราเลย
อืม
เออ
ตอนนั้นก็
ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่เนี่ยคงจะอาจจะมาขายได้
ก็คือเห็นมีหลายคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ยเอ็น Nexus Q อ่ะเฮ้ยมันน่าเล่นจังเลยมันจะขายในไทยไหมอะไรเงี้ย
ผมมีคำถามว่าใครที่ถามว่ามันน่าเล่นเนี่ยคือคุณเอาอะไรมาบอกว่ามันน่าเล่น
แต่ไม่ไม่รู้ราคาไงถ้าพ้นรู้ราคาปุ๊บมันไม่น่าเล่นแล้วไง
อ๋อ
ต่อ
แพงขนาดนั้น
ต่อให้ต่อให้ราคามันถูกกว่านี้แต่พอเสร็จปั๊บเออมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
คือกำลังคิดอยู่ว่าเออคืออยากรู้มากว่าไอตัว
อืม
amplifier ที่มันฝังอยู่ใน Nexus Q เนี่ยคือมันเมฟขนาดไหนมันถึงได้กล้าขายราคา
บอกว่าเป็นแอมเทพนะบอกว่าเป็นแอมเทพ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
คือเป็นแอม
ต่อลำโพงลำโพงเครื่องเสียงได้เลยเขาบอกแอมเทพมาก
ปั๊บแต่ว่า stream มา stream มาคุณภาพต่ำ
แบบยี่ยี่สิบสองบิต
อันนี้ต้องรอดูนี่ต้องรอดูนะครับนั่นคือข้อของ Nexus Q แหละประมาณนี้อีกตัวนึงคือ
อ่า
Nexus เซเว่น แท็บเล็ตราคาถูก
โอ้โห
โอ
ย้
ย
ก็เป๊ะตามที่เขา คาดกันมาตอนตั้งแต่แรกเลยคือ
ใช่ครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เหรียญ
เหรียญเหรียญ
เออร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญก็ประมาณหกพันบาท
หกพันกว่าบาท
อืม
แต่ว่าทุกคนโหอย่างนี้ Galaxy Tab ตายสิ
เออ
แท็บนู้นที่ตายสิมัน
โอ้ยอย่างนี้ก็ลดราคากันไหมครับดั้มราคากันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ ไม่ใช่นะครับบอกว่า Nexus เซเว่นเนี่ยมัน
คือ
Wi-Fi only
คือมันกากครับ <laughs> คือถ้าไปดูจริงๆเนี่ยมันเป็นแท็บเล็ตที่แบบว่า คือเป็นแท็บเล็ตราคาถูกจริงๆอ่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับเป็นช่วงที่กำลังโชคดีด้วยมั้งที่ว่า NVIDIA ผลิตไคออกมา
อ่
อ่า
ซึ่ง ซึ่งไคเนี่ยเป็นการรวมเอาหลายๆอย่างมารวมกันเป็นแพลตฟอร์มปุ๊บแล้วราคา
า อืม
dump ลงแบบฮวบน่าน่าจะเป็นครึ่งๆเลย
ปึ้ง
ใช่คือประมาณว่าเป็น quad core Tegra quad core รุ่นราคาถูกใช่
ของ Tegra ที่เป็น Tegra ทีเลยนะอ่าแต่ว่า
อ้าวเหรอ
ไม่
ซี พี ยู มันจะลดลงจี
ใช่ใช่ลดลงนิดนึง
พี ยูจะคอน้อยลงหน่อยนึง
เห็นบอกว่าลดลงจาก
อ๋อ
หนึ่งจุดห้าเหลือ หนึ่งจุดสี่ แต่ราคาถูกลงประเดิมหมื่นหนึ่ง
อืม
โอ้โห
อ่าจริงๆราคาที่มันลงมาขนาดนั้นได้เนี่ยจริงๆก็มีการเปิดเผยออกมาอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาที่มันตกมาขนาดนั้นเป็นเพราะ Google น่ะขายแทบแบบไม่มี margin ไม่มีกำไรเลยเพราะกะว่าจะไปหวังกำไรจากเรื่องของคอนเทนต์ที่หลัง
อืม
อืมก็เห็นว่าจะขายเคสนะครับ
อ๋อ ใช่อ่ะมีเคสออกมาแล้วมีเคสออกมาแล้วหลายๆสี
มีเคสขายแล้วนะอ่าก็ก็คือจะเอากำไรจากพวกนี้นะครับ
อืม
อ่ะไปเน้นฮะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ accessory แบบนั้นขายพวกเพลงหนังอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ อ๋อ
เออ
ก็จริงๆคือเขาคู่แข่งของ
เออ
Nexus เซเว่นคือใคร
Amazon Kindle Fire
ใช่แล้ว Kindle Fire
คือตลกมากนะครับคือว่าไปสู้กับ iPad ไม่ได้ไปสู้กับ Amazon ก็ได้นะครับ
ตกกับ Kindle ซะเลยนะครับ
<laughs> ก็คือ Amazon เนี่ยเขาทำตลาดมาดีมากคือซื้อคอนเทนต์เงินพุ่งแบบเยอะมากตามที่เป็นเอ่อมีผลวิจัยออกมาคือมีคนซื้อคอ่นเทนต์ซื้อแอปซื้อหนังซื้อหนังสือเต็มไปหมดเลย
ใช
อืม
Google เห็นว่าเฮ้ยมันมีช่องทางที่น่าสนใจนะเอามั่ง
ใช่
ก็เลยเดี๋ยว Google จะเอาเงินจากทางนี้ด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องลงหมด
Amazon ไม่ทำแค่แท็บเล็ตแล้วนะมีข่าว confirm มาประมาณนิดนึงละคือทำมือถือด้วย
อ่าใช่ประมาณว่าเห็นว่าไปแอบคุยกับ
โอ้
Foxconn มา
อ่า
โอ้
ว่าเฮ้ยเอาเป็นมือถือไหมอะไรเล็กลงมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยแล้วขายคอนเทนต์ต่อคือ Amazon ก็ถือว่า อาจจะประมาณว่าพัฒนาเป็น Android แล้วมี ยู ไอ interface ของตัวเองออกมาเลย
ซึ่ง Ecosystem เขาอาจจะไม่ต้องพึ่ง
อืม
จี เอ็ม เอส ได้ด้วยด้วยซ้ำนะ
อืม
ใช่ใช่
คือเขามีของเขาเกือบหมดแล้ว แต่พวก map อะไรเงี้ยอาจจะต้อง
อาจจะต้องใช้อยู่ใช่เพราะตอนนี้จริงๆทาง
ต้องพึ่งนิดนึงอยู่อ่า
Amazon เนี่ยก็จะมี ไอตัวใช้มี
App Store นะ
App Store ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของ ยู ไอ Content ต่างๆเนี่ยประมาณว่าตอนที่เป็น Kindle Fire ก็มี ยู ไอ ของเขาเองอยู่แล้วด้วย
ใช่ คือต้องบอกว่าในที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเนี่ยว่าง่ายคือตอนนี้สิ่งที่เขากำลังจะไปแข่งขันจริงๆ
แต่ว่า
จะไม่ได้แข่งขันกันเรื่องของฮาร์ดแวร์อย่างเดียวละ จะไปแข่งกันหนักๆเลยเนี่ยจะไปแข่งที่เรื่องคอนเทนต์มากกว่า เพราะทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Apple Amazon หรือว่าจะเป็น Google เนี่ยทุกคนจะวิ่งไปหาหมดแล้วว่าฉันจะหาทางขายเพลง ขายหนัง ขายหนังสือให้ได้
อืม
ไปหากำไรจากตรงนั้นแทน ใครที่วันนี้เนี่ยคืออาจจะเล่นแต่ทางด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยโอกาสที่จะตายในอนาคตเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรละเพราะว่าราคามันจะ dump ลงไปแบบว่าสุดๆเลยล่ะ
เพิ่มเติมนิดนึงของ Nexus เจ็ดนะครับผมเผื่อว่าคนอาจจะไม่รู้จักมากมายนักนะครับ ก็คือไอตัว device มันเนี่ย พูดตรงว่ามันแค่ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ
อืม
กล้อง คือจริงๆอ่ะมีแต่กล้องหน้าด้วย
ก็มีแต่กล้องหน้านะ
และไอ้กล้องหน้าเนี่ย มันใช้ถ่ายรูปอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ
เอาไม่ได้เหรอ เอ้าเหรอ
ไม่ได้เลยเอาไว้ทำ Hangout อย่างเดียว นะครับ จนล่าสุดเนี่ยมีคนไปแฮ็ก ก็โมนาโคครับ
อืม เจ้าเดิม
โปรเหมือนกันเจ้าเดิมเขาไปแฮ็กเอาแล้วทำเป็นแอปขึ้นมา แล้วก็ให้ access เข้าไปในตัวกล้องใช้ถ่ายรูปได้ กล้องหน้าตัวนั้นแหละตัวเดียวไม่มีกล้องหลังไม่มีแฟลชนะครับ
อืม
คือ ไม่มีเมมด้วยมั้งใส่เมมเพิ่มไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือมันเป็นแท็บเล็ตธรรมดา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าราคา หนึ่งเก้าเก้า เนี่ยเป็นขนาด แปดกิกนะ
อืม
เราก็ไอ้ที่ว่า สิบหกกิกเนี่ยคุณก็ต้องไปซื้อเพิ่มอีก
ใช่
อะไรประมาณนั้น แล้วพอมันเพิ่ม
คนละราคาคนละไซส์
พอมันเพิ่มเมมไม่ได้เนี่ย คือต้องบอกว่าหลักๆที่เขาทำให้เพิ่มเมมไม่ได้ก็คือกะจะไม่ให้ไปหวังพึ่ง
ใช่
Cloud Device อย่างเดียวเลย
คุณก็ stream content อย่างเดียว ดูหนังก็ผ่าน
อืม
Wi-Fi Wi-Fi อะไรอย่างนี้มานะครับ
ใช่ครับ
ทุกรุ่นของ Android นะครับจะมีให้กด ถ้าคุณกดเข้าไปที่ setting ที่ about phone แล้วก็ไปตรงส่วนของ
Setting
Android version ไปแตะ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 สี่ห้าทีเนี่ยมันก็จะขึ้น
แตง
อ่า
อ้าว
แต่เยอะอ่ามี
มีอย่างนี้ขึ้นมาแล้วไงต่อท่าน
ใช่ ว้า
อ่ะ มาแล้ว
ยังไงมาแล้ว
ที่เก่ง
แล้ว
ที่เก่งกินแล้วเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
แล้ว แล้ว แล้วไอ้เคนอะไรนั่นอยู่ไหนอะแคนดี้เคน
มันคงซ่อนอยู่ไง มันคงไม่เห็นง่ายๆหรอก
ก็คือมัน
เฮ้ย เฮ้ย มันเล่นได้นี่
ได้
ดึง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  มันไม่ multi-touch นะครับ มัน ได้ทีละอัน
ครับ หาไม่เจอนะครับ
หาไม่เจอแต่มันซ่อนอยู่ในนี้แหละ
ครับ
เอา
เอ้า
เอ้า
เด้งออกเลยก็อย่างงั้น
จบละ
โอเคก็
นั่นแหละครับมันมี candy cane อยู่
candy cane ก็จะเป็น อย่างเงี้ย เหมือนเหมือนที่จับล่มอ่ะ เหมือนเหมือนด้ามจับล่มอะครับผมอันนั้นคือ candy cane
อ่า อันคือ candy cane ใช่
อืม
ซึ่งมันก็เป็นตัว K
ใช่
ซึ่งต่อจากตัว J
ใช่
อ่าซึ่งต่อจากตัว K ก็จะเป็นตัว L
อ่าซึ่งต่อจากตัว L ก็จะเป็นตัว M
M
อ่าต่อจาก
N O P Q
นิดนึงนิดนึงลืมเลย
เรื่อง
มันมีเรื่อง Google Glass ด้วย
เราต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไป
เปิดตัวอลังการมากครับ กระโดดตึกลงมากระโดดจากเฮลิคอปเตอร์
ไม่ใช่ร่มชูชีพเลยใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
จะตายดิ
อ๋อ
แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นไอการเปิดตัวด้วยร่มชูชีพวันนี้เนี่ยต้องบอกเป็นเป็นการเปิดตัวที่ออกมาแล้วมันมันมันดูไม่น่าดูบอกว่าน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของ Google ตั้งแต่เคยจัดมาแล้วนะ
ใช่แล้วมันก็บ้าบอคอแตก
บ้าบอแตกมาก
คือถ้าตัวลงมาตายนี่คืออ่อนแอเลยนะ
ครับ
เจ๋งเลยอ่ะ
โอ้โห
ขายดีแน่นอน Google Glass
เอ อคำนี้กระจุยเลยล่ะ เออ ประมาณว่าเอาไอ้ตัวพวกเซตตัวนั้นนะ ไปทำแบบพวก อะไรนะ ซอแอดรูเบแอดบูตายแบบเรียลิตี้โชว์แบบตายทีอะไรเงี้ยได้เลยอ่ะ
อืม
แต่จริงๆตอนนี้ที่เขามองมองกันส่วนใหญ่จะเอาไปทำเป็นหนัง
สุดมาก
เอ วี ไม่ใช่เหรอทำเป็นสองด้าน
อืม first person เลยฮะ
first person
First person โอ้โห
first person shooting เลย
เอฟ พี เอส ยิงปืนฉีดน้ำกัน ไม่ใช่แล้ว
มอตโตมอตโต
เอ้ย นะครับตรงนี้ก็ประมาณว่าผมก็มองว่ามันมีประโยชน์ด้วยเหมือนกันนะ Google Glass เนี่ย
สี่หมื่นห้า
ห้าร้อยเหรียญนะ
เออ ตอนนี้คือราคา prototype อยู่ สี่หมื่นห้าพัน
แล้วก็ยังไม่ขายปีนี้ได้ปะเหมือนจะเริ่ม
เออถ้าขายจริงคือ สองพันสิบสี่
เออ
เออ
คือตอนนี้คนที่จองไว้เนี่ย น่าจะได้ของปีหน้าประมาณต้นปีหน้ามั้งสองพันสิบสาม
ต้นปีหน้า
นะครับ
ใช่แต่ถามว่าแพงไหมต้องบอกว่าคือมันนี้มันเป็นราคา prototype มันก็เลยยังบอกไม่ได้นะว่า
อ่ะ ใช่ก็ผลิต ผลิตแค่หลักหลักร้อยหลักพันก็ยังแพงอยู่แล้วแหละถ้าเกิดว่าผลิตแบบเป็น
ก็เลยยังบอก
mass production อาจจะถูกกว่านี้
ใช
อืม
่
แล้วก็ตอนนี้ก็คนเขาก็เริ่มมาคุยกันแล้วว่า เออ มันมีอะไรบ้าง แล้วก็น้ำหนักขนาดอะไรเงี้ยนะครับ ก็บอกว่าตัวน้ำหนักมันในประมาณเท่ากับขาแว่นสามอันน่ะ คือมันก็หนักใช้ได้เลยนะ
โอ้โห
เออ ที่มันติดอยู่ข้างบนเนี้ยเขาบอกว่าใช้ได้เลยหนักพอสมควร
ก็ก็ ก็หนักอยู่นะ
อืม
เรายังงงๆอยู่ว่าถ้ามันอยู่ใกล้ๆขนาดหัวสมองขนาดนั้นนะตลอดเวลาหัวฉันจะจะระเบิดไหมอะมันส่ง สามจี ปึ๊ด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 
มันใช้ซิมหรือมันเป็น สามจี หรือ Wi-Fi อ่ะ
ช่อง สามจี สิ
อืม
ยากละ
ยาก
ข้ามไปข่าวต่อ
ยากแหละ
ยากอะ
นะครับก็นั่นแหละก็คือส่วนของ
ไปแล้วกัน
Google Glass
แล้วคุณพัดสนใจไหมครับเห็นใส่แว่นตลอดเวลา
อืม ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
อยากจะซื้อมาใส่แทนไหม
อาจจะรอให้มันถูกกว่านี้ <laughs> หรือไม่ก็รอให้เพื่อนสมาชิกส่งซื้อแล้วส่งมาให้ก็ได้เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ ก็ดู DroidSans Weekly ไปเรื่อยๆครับสักวันหนึ่งเดี๋ยวอาจจะเห็นคุณพัดเปลี่ยนแว่นนะครับ
เปลี่ยนแว่น
เดี๋ยวไปซื้อเรซินมาตัดแม่งทำเป็น Google Glass หลอกลวงกันประชาชนไปเลย เอาเรซินมาตัดนะ แล้วก็ติด ตึ้งโอ้โห
เออ แล้วพี่พัดก็จะกระโดดร่มลงมา <laughs> โอเค
ข่าวต่อไปครับก็เดี๋ยวมาเข้ากันเรื่องของสิทธิบัตรกันนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นพอสมควรเลยล่ะเอาเป็นข่าวแรกก่อนกับข่าวที่อังกฤษที่ เอช ที ซี เนี่ยก็เรียกว่าชนะ
ไม่ใช่ชนะเรียกว่ารอด
คดีความ รอดรอดรอด
รอดพ้นคดีความที่ Apple ฟ้องเข้ามา
ใช่นะครับผม
Apple นี่ฟ้องมาประมาณ สี่ อัน สี่ patent
อืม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 
แล้วก็ศาลก็ไม่เห็นชอบสักเรื่องนึง ประมาณว่า
ใช่
มันไม่ได้แบบว่าเหมือนหรือว่ามันอะไรขนาดนั้นน่ะ
Obvious อะไรขนาดนั้นจน
เออไม่แบบว่าเฮ้ยเห็นได้ชัดว่ามันก๊อปมาหรือลอกมาหรืออย่างเงี้ยไม่ชัด แล้วโดยเฉพาะไอ้ตัว
ใช่
Slide to Unlock Apple ว่าเอาไปฟ้องทุกเจ้าเนี่ย
อืม
ศาลก็ไม่ใช่แล้วมันมันไม่มันไม่ได้เหมือนก๊อปปี้ขนาดนั้น
ซึ่งหลังจากที่เอ่อมีการประกาศนี้ออกมาเนี่ย เอช ที ซี ก็บอกว่าก็ไม่ได้ดีใจอะไรขนาดนั้น แต่รู้สึกผิดหวังซะมากกว่าด้วยซ้ำไปที่ทาง
อืม
Apple เนี่ยดันดันต้องใช้วิธีนี้ในการแข่งขัน คือพยายามที่จะไปลั่งไล่ฟ้องคนอื่นเขา
อืม ใช่
แต่ว่าก็จะมีอีกอันนึงที่เป็นข่าวก็คือในเรื่องของ Galaxy Nexus นั่นเองที่
อ่ะ อันนี้ก็โดนเหมือนกัน
ดันดันไปโดนแบนหลังจากเปิดตัว Jelly Bean ปั๊บตอนนั้นแหละ Apple ก็เดินเข้าศาลทันทีว่าสั่งห้ามขาย
อืม
Nexus เดี๋ยวสั่งห้ามขาย Android Nexus กันเดี๋ยวนี้
อ่า Galaxy Nexus บน Play Store ห้ามเลย
ใช่ เพราะว่าเนื่องจากว่าไปละเมิด patent อันนึงหลักๆ ก็คือเป็นเรื่องของ Unified Search นั่นเอง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวว่าใครสงสัยว่า Unified Search คืออะไรเนี่ย ก็คือว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ตั้งแต่ Galaxy Nexus เป็นตัวแรกนะ Android แทบจะทุกเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็น Unified Search เหมือนกันที่เวลากดอะไรพวกนี้เนี่ยขึ้นมาก็จะขึ้นมาหมดเลย
อ่ะมีอยู่แล้ว
ว่าเป็นเอ่อมี contact อะไรบ้างที่เป็นตรงตรงกับตรงกับ
ใช่คือ
keyword เราบ้างอืม
มัน
ผมเคยใช้ตั้งแต่โนเกียนะตั้งแต่
อ่า
Android ยังไม่เกิดเลยนะ
อืม
ไอ้ Unified Search เนี่ย
ใช่ที่ search ปั๊บ
ขึ้นมาหมดเลยมี Contact อะไรอีเมลอะไรแอปอะไร
มีเบอร์โทรศัพท์ ใช่ อืมเบอร์โทรรูปภาพ
มันมีตั้งแต่ Symbian แล้วอะ
อืม
ค่า
ครับคืออะไรนะ
แต่
ข้ามไปดีกว่า
แต่อันนี้ดันไม่มีใครจดสิทธิบัตรมาก่อนไง
อืม
Apple เห็นปุ๊บกูจด
ไม่คือไปคือจดเนี่ยไม่ว่านะ
รับจดเนี่ยสิ
แต่รับรับจดด้วยอีกอันนึงไม่พอแล้วดันเสือกเอามาไล่ฟ้องคนอื่นด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาก็ไม่ใช่คนแรกที่คิดไอ้อย่างนี้
อ่า
อืม
ขึ้นมา แต่พอดีว่าเห็นว่ายังไม่มีคน
แต่คนแรกที่จดไง
แต่เป็นคนแรกที่จดเราก็เอามานั่งไล่ฟ้องคนอื่นอย่างนี้มัน
เออนะ
จริงมีอีกเคสหนึ่ง
โคตรแมนแมนอ่ะ
คล้ายกันแต่ตรงข้ามกันเลยคือ Twitter ถือสิทธิบัตร Pull to Refresh อยู่รู้ใช่ปะ
อ๋อเหรอดึงตึ๊ด
ดึงตึ้ง
ดึงเพื่อ refresh แล้ว Twitter ออกมาประกาศเลยว่าเราจะถือสิทธิบัตรอันนี้เพื่อให้ทุกคนเอาไปใช้งานได้โดยที่ไม่มีใครเดือดร้อน
อืม อืม
Twitter บอกงี้เลยคือถือสิทธิบัตรเพื่อให้ทุกคน
ใช่
happy
อ่าถือให้ประมาณว่า
อ่า
นี้แมนมากเลยนะ
เรียกว่ากันไงถ้า Apple อยู่ไปจดปุ๊บแล้วไปฟ้อง
อ่า
Twitter ก็โทรเรียกว่าเป็นฮีโร่เลยอะจดอันนี้ปุ๊บแล้วก็เอาไปใช้กัน
ดังนั้น
ท่านไม่ฟ้องหรอก
ใครว่างก็ไปจดสิทธิบัตรซะนะครับเพื่อ Apple จะได้ไม่โดนไม่โดน
อ่าใครคิดอะไรได้ก็ไปจดสิทธิบัตรกัน
Apple จดก่อนเนาะ
อ่านะครับคิดอะไรได้ก็ไปจดกันนะครับ
ครับ
จบเรื่องสิทธิบัตรแล้วก็เป็นเรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างตอนนี้นะครับ ซี พี ยู ที่ร้อนแรงที่สุดไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าร้อนที่ว่ามันทำงานแล้วร้อนนะ
อ๋อฮอต
คือร้อนแรงที่ว่า
คนสั่งเยอะกันที่สุด
คนสั่งเยอะคนสนใจจะเอาไปใช้งานโทรศัพท์ใหม่ๆที่ประกาศออกมาก็ใช้ เอส โฟร์ หมดเลย Sony ก็ใช้ เอส โฟร์ Motorola ก็ขยับมาใช้ เอส โฟร์
นะครับ
นะครับ Samsung ก็ใช้ เอส โฟร์ เลย
ก็เดี๋ยวจะมีตัว ซี พี ยู ที่ใช้ชิปชิปเซ็ตของไอ้ Snapdragon เอส โฟร์ จริงๆนะ
อ่า
เออ ซึ่งมันเป็นโมเดลที่ขายในเกาหลีเองด้วยญี่ปุ่นกับเกาหลี
ญี่ปุ่น เอ้ย
เกาหลีเกาหลี
ก็มีเพราะว่ามันเป็น อาร์พี
อเมริกา
อี ทั้งคู่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
แล้วก็อเมริกาด้วยใช่ไหม
ใช่อเมริกาด้วยครับ
ใช่
ติดตามข่าวของ Qualcomm Snapdragon เอส โฟร์ เนี่ยตลอดปีที่ผ่านมาเอ่อมีปัญหาเรื่อง shortage ของการผลิต
อืม
ก็เลยต้อง pause
แร่ธาตุไม่พออะไรอย่างงี้
pause การผลิตไปเดือนนึงเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายคือคนที่จะใช้ที่ประกาศมาแต่แรกว่าจะใช้ เอส โฟร์ อย่างเช่น เอช ที ซี One S ก็ต้องเปลี่ยนไปใช้เอ่อตัวไหน
อืมมีบางส่วนมาใช้
เอสสาม
เอ ส สาม ที่อัปเกรด
เอสสามแทน
ของเอเชียเอเชียต้องใช้
อืม
เอส สาม อะไรอย่างนี้แล้วก็หลายๆเจ้าที่บอกจะใช้
ใช่
เอส โฟร์ เนี่ยตอนนี้ยังไม่ออกมาเลยนะ
นะครับ
แล้วผลของการที่ผลิตไม่ทันเกิดอะไรขึ้นครับ
ทำให้ทาง Qualcomm ก็ต้องไปจ้างอีกเจ้าหนึ่งก็คือ ยู เอ็ม ซี นะครับ
อืม
ที่ผลิตสับปะรดกระป๋อง
นั่นมัน ยูเอฟ
ไม่ใช่
ซี
อ๋อเหรอ
ที่ทำไก่ทอดอะ
นั่นมัน เค เอฟ ซี
เออ ยู เอ็ม ซี นะครับก็จะเริ่มผลิตตัว เอส โฟร์ ให้กับทาง Qualcomm ในช่วง quarter สี่ของปีนี้
อื
อ่านะครับผมซึ่งเท่าที่มองแล้วก็บอกว่าอาจจะช่วยลดภาระของทาง
ม
Qualcomm ไปได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกว่ายังไม่พอนะครับทาง
เยอะ
Qualcomm ต้องมองไปทางคู่แข่งด้วยก็คือทาง Samsung
ฮะ
เพราะตอนนี้ Samsung เขาผลิตไอตัว Exynos ตัวใหม่ก็สามสิบสองนาโนก็มันก็ใกล้เคียงกันอาจจะมองให้ทาง Samsung เนี่ย จ้างไปจ้าง Samsung ด้วยช่วยผลิต เอส โฟร์ ด้วย
แต่นี้ยังแค่คุยกันอยู่
ในส่วนหนึ่ง ถ้ายังคุยกันอยู่นะครับว่า
ขอจบช่วงของ DroidSans แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันต่อในช่วงของพิราบสื่อสาร
สื่อสารพิราบสื่อสาร
พี่รับสื่อสา ร อ่ะ
สำหรับข่าวแรก
สำหรับ
อ่ามาดู
คำถามคำถามไม่ใช่ข่าวละคำถาม
คำถามแรก โอ้เราไปทิ้งเอาไว้แป๊บเดียวมีคำถามเยอะเหมือนกันนะ
อ่าใช่ครับอ่ะเริ่มก่อน
ครับผม ก็ค่อยๆไล่
ทำไมจอมันเหลืองอ่ะ
ทำไมจอเหลืองนะครับก็เป็นเรื่องของการผลิตอ้าวไม่ใช่เหรอยังเหรอ
ไม่ใช่ โน้ตสองน่าจะมาเมื่อไหร่ครับโน้ตสองนี่คือโน้ต
น่าจะเป็นโน้ตนี้นะ
สิบหรือว่าโน้ตนี้
โน้ตสิบยังไม่เคยออกหนึ่งเลยอุ๊
โน้ตสองตามข่าวคือตุลาใช่ไหม
คือไอ้นี่มันออกมาเมื่อไหร่ ตัวที่สองก็น่าจะครบประมาณปีหนึ่งแล้วถึงจะออกอะครับผม
ก็ตุลางั้นก็ประมาณตุลานะคะประมาณนั้นอ่ะอ้าว
อ่านะครับ
Xperia Ray จาก สี่จุดศูนย์ อยากกลับเป็น สองจุดสาม ทำได้ไหมครับ
เอ่ออันนี้ต้องใช้วิธีการแฟลชกลับนะครับผมก็ต้อง
มันก็ทำได้อยู่นะ
คือไปดูที่เว็บอะในเว็บมีคนบอกนะครับใน forum มีคนบอก
ทำไมคะประสบการณ์การใช้มันแย่เหรอคะ อยากรู้อะ
อาจจะมีเรื่องของงานกระตุกแต่ว่าส่วนมากคือเท่าที่เห็นนะครับส่วนมากที่อัพพวกโซนี่รุ่น Xperia รุ่นกลางๆหมื่นเนี่ยประมาณว่าถ้าอัพไป
อืม
สี่จุดศูนย์ แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เคลียร์หรือไม่ได้ form factory reset ปั๊บเนี่ยอาการกระตุกหน่วงจะเห็นได้ชัดมากแต่ถ้าเกิดว่า factory reset แล้วอาการกระตุกหน่วงจะน้อยลงหรือบางคนก็ไม่เห็นเลยนะครับ
อืม
ต้องลองดูก่อน ลองเอาเป็นว่าลอง factory reset ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอยากจะกลับอีกหรือเปล่า
คำถามต่อมาค่ะ เอช ที ซี จะเริ่มอัพ สี่จุดศูนย์ ให้ Single Core เมื่อไหร่อ่ะเพิ่งพูดถึง สี่จุดศูนย์ไปเมื่อกี้เอง
เฮ้ยมันอัพไปบ้างแล้วนะ
อ่า
อัพไปเยอะแล้วนะ
Single core เนี่ยนะ
ใช่
Single Core
คือพวก เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ อี นี่อัพหมดแล้วนะครับ
อืม
ไปทำอะไรอยู่หรือเปล่าครับหรืออัพหรือเปล่าหรือยังไง
ลืมหรือเปล่า ลืมหรือเปล่า
อ่าหรือไปลงพวก custom ROM ป่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองลองเช็คดูนะครับไปกดอัปเดตดูนะครับ
อืม
ครับ อ่ะ แล้วคำถามต่อไปโน้ตหรือ
อ่ะ
เอส สาม ดีกว่ากัน
มันไม่เหมือนกันนะคะ
มันไม่เหมือนกันนะ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ
เอ้ยอันนี้เทปที่แล้วเราตอบไปแล้วปะจะซื้อ
เออ
The New iPad หรือ Tab เจ็ดจุดเจ็ด ดีครับ The New iPad ค่ะ
ไม่คือถ้าจะโทรศัพท์นะครับก็
ซื้อ เจ็ดจุดเจ็ด
ไม่ใช่ซื้อแท็บใน iPad ก็ซื้อโทรศัพท์เล็กๆเครื่องนึง
แต่ถ้าเกิดจะไม่โทรศัพท์ก็ซื้อในหน่วย iPad อย่างเดียวนะคะ
เออ
ถ้าโมโลมีมาจะไปรอดไหมคะพี่
โอ้โหคำถามนี้แม่งเด็ดว่ะ
โอ้อันนี้คือ MoloMe นะครับ
อืมโดนใจนะ
ตอนล่าสุดเนี่ยออกเวอร์ชันใหม่ของทางฝั่ง Symbian แล้วก็
อืม
MeeGo ไปแล้วนะครับ
ได้ข่าวว่าใช้ดีมากนะคะ
อ่าใช่ฝั่ง Android นี่อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า เออตอนนี้คือมีปัญหามีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์ด้วย
เพราะเขาไม่ว่างค่ะ
มีปัญหาเรื่องเงินทุนนะฮะ
อ่านะครับอ่ะ
กำลังจะไปขาย เอ้ย ขอทุนอยู่นะคะ ไอซี เอส ของแท็บ
เอ่อ
สิบจุดหนึ่ง จะมาเมื่อไหร่แล้ว ทำไม เอส ทู up โอ ที เอ ไม่ได้ ฮะ
อัพอัพผ่าน Wi-Fi ไม่ได้ เอส ทู อัพผ่าน Wi-Fi ไม่ได้อันนี้นี่ อันนี้กำลังบู๊อยู่นะไม่รู้เหมือนกันแฮะ
แต่ผ่าน key ได้ใช่ไหมเสียบ
ผ่านคีย์ได้เออเสียบเสียบเสียบคีย์เอาแล้วกัน
key ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ key ไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผมส่วน Tab สอง สิบจุดหนึ่ง ตอนนี้ก็เห็นเริ่ม test กันแล้วยังไงเร็วๆนี้เดี๋ยวคงจะได้ปล่อย
ครับ
ไอ ซี เอส มาให้ใช้กัน
ราคาที่เหมาะสมกับการเลือกซื้อ Android เครื่องแรกที่จะใช้ไปนานๆ
เออคืออยู่ที่งบอ่ะอยู่ที่งบใช่แต่จริงๆคือถ้าเกิดจะให้เป็นนานๆก็อาจจะดูเครื่องที่
เครื่องที่มีตังพอ
คือสักประมาณราคาหมื่นหมื่นหนึ่งเนี่ยกำลัง
เออประมาณหมื่นหมื่น
อืม
ดีนะ
ต้นครับประมาณว่า
ไม่แนะนำเอาพวกประมาณรุ่นห้าหกพันนะครับผม
อ่าใช่อันนั้นคือแป๊บ
เอา
ใช้ได้แป๊บเดียว
เดียวครับไม่ต้องกลัว
อันอันขึ้นไปเพราะตอนนี้ช่วงประมาณราคาหมื่นพอดีเนี่ยก็จะมีพวก เอส ทู มีพวกของ
โซนี่เพียบเลย
เอ่อเออ
อืม
Xperia U Xperia Solar อะไรอย่างเงี้ยครับ
พวก Dual Core เนี่ยจริงๆ
ใช่ Oppo Find
อืม
เอช ที ซี One V อะไรพวกนี้คือพวกนี้มันลื่นแล้ว
อืม
แล้วก็เป็น ไอ ซี เอส แล้วส่วนมากด้วยนะครับ
ค่ะ
คือมัน confirm ว่าอัปเดตได้ แล้วบางตัวก็เป็น ไอ ซี เอส มาเลยนะครับ Huawei Honor อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
อืม
นะครับ
micro SIM สามารถซื้อที่ไหนได้บ้างเดินเข้าร้านช็อป
ทุกที่เลยค่ะ
นะครับผมแล้วก็ขอเปลี่ยนฟรีเลยใครที่มันคิดตังค์ ก็ไม่ต้องทำมัน
อ่ะ สิบจุดหนึ่ง มาเมื่อไหร่โน้ต
ยังไม่ confirm เวลาแล้วกันแต่ว่า
อืม
ใน quarter สามนี้น่าจะได้เห็นกันนะครับ
คำถามที่ว่าอะไรออกเมื่อไหร่เนี่ยจริงๆรออ่านหน้าเว็บดีกว่าครับ ถามผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าไม่รู้ถ้ารู้เขียนหน้าเว็บไปแล้วนะครับนิดนึง
เออไม่รู้นะ
นะคะ Android รุ่นที่มีกล้องหน้าสไลด์กันอะไรนะพี่อ่านไม่ออก
Skype Skype Skype
อ๋อ Skype กันกระตุกป่ะ มีแอปไหนที่สามารถคุยกันเห็นหน้าได้อีกไหม
จะกระตุกไม่กระตุกจริงๆขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตมากกว่ามากกว่าเครื่องนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปซีเรียสมาก
เน็ตด้วยนะคะ นะคะ ส่วนแอปอื่นๆก็จะมีพวก Tango
โน
ใช่
Google Plus ครับ ใช่เอาไง
เจ๋งสุดแล้ว
เออ มันได้หลายคนไง
ได้หลายคนใช่ใช่
เออ มันได้หลายคน
ดู YouTube ได้ด้วย
อืม Galaxy Nexus ยังน่าเล่นอยู่ไหมระหว่าง เอส สอง กับ Galaxy Nexus อันไหนน่าเล่นกว่ากันตอนนี้ ไม่ขอตอบได้ไหม
ข้ามไป
มันใกล้กันอะ คือเทคโนโลยีมันอยู่ที่ไหน อยู่ใน Galaxy Nexus
อืม
แค่นั้นเอง
ต่อไปต่อไปมีแต่ตายกับตาย
หมายถึง เอส สอง หรือว่าอะไร
พี่กิมอ่ะ
<laughs> ผมตาย
โอเค
ควรอัพ Official ไอ ซี เอส ให้ สี่จุดศูนย์ ของ เอส ทู ไหม เห็นเขาบอกปัญหาเยอะมาก
เกิดจะอัพเนี่ยขอให้
อืม
Factory Reset ด้วยอย่าอัพธรรมดาแล้วก็บอกว่ามันกากไม่กากอ่าต้องบอกอย่างนี้ละกันเพราะว่าเป็นอย่างนี้แทบทุกตัว
อืม
ใช่ส่วนมากหลายๆค่ายที่แบบว่าออกอัปเดตเป็น ไอ ซี เอส เนี่ย บางทีประมาณว่าเพราะจริง
อืม
ไอ ซี เอส มีการเปลี่ยนไปจาก
เยอะมาก
จี ซี เอสเยอะมาก
อืม
เยอะมาก
บางทีการอัพอัพแล้วก็ไปใช้ต่อเลยเนี่ย ชอบติดปัญหาเรื่องว่ามันมีปัญหาช้าอืดอาดยืดยาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ถ้าเกิดทำ Factory Reset แล้วเนี่ยจะดีขึ้น
ใช่
อืม
อืม หลายคนบอกอย่างนี้
อืม รีวิว Samsung Galaxy Pocket ให้หน่อยครับ
Pocket คืออะไรวะ
Pocket เป็นตัว Android รุ่นของซัมซุงนี่แหละ ตัวเล็กสุดที่กำลังจะออกมา
มันยังไม่ออก
คือกาก
ออกเอ้ยออกแล้วด้วยมั้ง
คือ
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออก
กากกว่ามินิกากกว่าวาอีก
ราคาต่ำกว่ามีราคาต่ำกว่าไว
อ๋อละ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กากกว่าแต่ราคาถูกกว่า
้ ไม่ได้กากว่าอย่าพูดอย่างนั้นเด้
โอเค คือเป็นรุ่นที่ราคาถูกแต่ว่า คือถ้าถ้าเกิดถามผมนะครับ ผมก็พูดได้เลยว่า ตามที่คนถามมาก่อนอันนี้ว่า Android เคยซื้อใช้ไปนานๆเนี่ยคนซื้อราคาช่วงไหน เราไม่ตอบข้อนี้นะครับ เราตอบข้ออื่น
อืม
อ่า
เราไปตอบแล้วคำถามแล้วคำตอบข้อนั้นมาพูดให้ฟังว่า Android ที่คนจะซื้อราคาแล้วก็ใช้นานๆเนี่ยราคาประมาณไหน
กลับไปดู เขาแค่บอกให้รีวิวให้หน่อยนี่ก็พูดเยอะจริง
ว่า อ้าวเหรอ
ขอ top สิบ แอปนอกกระแสในแอปนอกกระแส อันไหนคือนอกกระแสไม่นอกกระแสวะ แอป Facebook อตก Twitter อตกคืออะไรอะ
อินสตาแกรม
ชิบหายแอปอตก
นี่ไง อะไรไทยเทคนิวส์เอ
อ๋อเออนี่ก็ไว้บานข่าวไว้บานข่าว
อ ไทยเทคนิวส์
ใช้หลายตัวแต่ว่าก็มีผมใช้พวก
มีอะไรอีก
Seesmic พวก Hootsuite บ้าง
เออแซนมิกดี
เออแล้วสมมติก็จะเป็นเกมที่เหลือครับเพราะสมมติใช้โซเชียลมีอยู่แค่นี้แหละ
โซเชียลไม่ค่อยมีนะ
แล้วก็จะมีอะไรพวกแอปคุยกัน
Listia
เออ
ซื้อของ Listia เอาไปซื้อของ มีเยอะมาก
แอปเจ๋งจริงมีเยอะนะครับ ถ้ายังไงก็ไปดูที่หน้าแอป W ของหน้าเว็บได้ แล้วก็มีรายการอะไรนะอะไรพวก
ใช่แล้ว แอปโล <laughs> ตัวนี้อยู่เมื่อไหร่จะเป็น ไอ ซี เอส ครับ
ฮะ
ตัวนี้อยู่
พี่พี่เหลืออยู่
มันเพิ่งออกเอง รอดีรอแป๊บนึง
มันยังไม่เป็น ไอ ซี เอส ตั้งแต่ออกอ่ะ
อัพน่าจะอัพพร้อมกัน พี ยู Solar ไม่ต้องกลัวอัพพร้อมกันแน่นอนสเปคเดียวกันเลยนะครับ
เมื่อไหร่อะคะ เมื่อที่มันรับ
น่าจะเป็น คิว สาม นะ
เอ่อ แอล จี Optimus Black ทำไมปิดเสียงชัตเตอร์กล้องแล้วยังมีเสียงเวลาถ่ายภาพอีก ผีหลอก
อืม
ปิดเสียงชัตเตอร์ แต่กดชัตเตอร์แล้วดัง
เข้าศูนย์สิครับ
เฮ้ย
จริงหรือไม่ว่า Android ไม่เหมาะกับ ซี พี ยู Multi-Core อย่างที่ Intel บอก Intel มันก็บัฟไปด้วย
คือ Intel เขาทำ ซี พี ยู Multi-Core ยังไม่ได้นะครับเขาก็ออกมาพูดแบบนี้
อืม
แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย
Sony สองพันสิบเอ็ด จะอัพ สี่จุดศูนย์จุดสี่ ตามมาไหม
คือไอ้เวอร์ชันจุดเล็กๆเนี่ยอย่าไปสนใจเลยครับ มันเป็นการแก้ปัญหาเล็กๆที่ว่า
มันคือการแก้บั๊กนะ
บางรุ่นมีแก้บั๊กที่บางรุ่นมีแต่บางรุ่นไม่เกิดแค่นั้นเอง
อืม ใช่ อยากให้แนะนำหูฟังที่เข้ากับ Android ครับ แล้วแต่หูคุณนะคะ
เออนั่นน่ะสิมันก็แล้วแต่นะครับ คือมันต้องไปลองฟังอ่ะของนี้ครับต้องลองฟังครับ
ใช่ เออ
ตามเสียงที่ชอบด้วยไงเออ
แล้วมันต้องแล้วแต่รุ่นด้วยนะว่าเราใช้ Android รุ่นอะไร
ใช่บางรุ่นเสียบไม่มองไม่เห็นฟังไม่ได้ก็มีนะครับ
อืม E-Pad Transformer ที เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ ASUS E-Pad Mimo หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ควรจะซื้อตัวไหน
อืม Transformer ตัวแรกเนี่ย มันใส่ซิมไม่ได้ เอ้ย มันโทรไม่ได้ แต่ ePad มันโทรได้ไง
อืม โทรได้
แล้วก็มีปากกา
ไม่รู้นะ เราชอบ Mimo
เออ มีอะไร
ต่อไปเดี๋ยวนะ เออ
Snapdragon สี่เอส
อืม
สี่ เอส สี่ เนี่ย มันจะโฆษณาให้อยากทำไมในเมื่อไม่มีของจะขาย
เซ็งเป็ด
อ่ะแล้วแล้ว
คือเขาขายกันอยู่นะครับ คือมันเขาไม่ได้โฆษณาคือคุณอยากเองไง
อืม
เออ
คือเขาแค่เขาแค่โฆษณาให้ดู อยากเอง
เออ
มีมีแบบเทคโนโลยีใหม่ๆเขาต้องโปรโมทกันนิดนึง
เออ
ระหว่าง เอช ที ซี One S กับ Xperia S อันไหนดีกว่ากัน
โอ้ย
อืม
เออได้ข่าวว่า เออยังไงอะ
คือพูดยากครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยู ไอ มันคนละแบบกันนะคือถามว่า Android เหมือนกันไหมเหมือนกัน
อืม
แล้วราคา
แต่เรื่องของวัสดุ ยู ไอ คือราคามันเท่ากันหนึ่งเจ็ดเก้าเท่ากันเออแต่ว่า
ราคามันเท่า อ๋อ One S กับ Xperia S
ใช่ Xperia ก็จะมีเรื่องของแล้วแต่ชอบจริงๆเลย
แล้วแต่ชอบอ่ะ อืม
อืมแต่ใช้งานทั่วไปก็คงไม่ต่างกันมากเพราะ
อืม
ซี พี ยูรุ่นเดียวกัน
ลองจับเองดีกว่าแล้วลองดูว่าชอบแบบว่า
อืม
ยู ไอ แบบไหน เพราะความจริงความแตกต่างณวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของ ยู ไอ แล้วล่ะ
ใช่ระหว่าง
อืม
Sense กับ Xperia ยู
เออ
ไอ นะครับ
ใช่โฆษณาทำเพื่ออะไร
อ่ะ PadFone มาเมื่อไหร่
PadFone เห็นว่าสิ้นปีครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
เออ
ก็ตอนสิ้นปีอะไรครับ
จะรู้ตอนสิ้นปีนะคะ ถ้าไม่มี Android ดอยซานจะทำอะไร
เล่นตลก
เล่นคาเฟ่ก็ไม่มีแล้วตอนนี้
เอาไม่มีแล้วใช่ปะ
เออมันไปเล่นไม่ได้แล้ว
ทำอะไรดีอะ
อ่ะแล้วมาคำถามสุดท้ายตะกี้นี้แบบว่าเด็ดมาก
อืม
มีคนเขาถามเข้ามาเป็นคำถามสุดท้ายว่า ถ้าเกิดว่า DroidSans ไม่มี Android แล้ว
อืม
แล้วมอสจะทำอะไรกัน
อืม
เออ
แล้วคุณอยากให้พวกเราทำอะไรอ่ะ อ่ะส่งเข้ามาละกัน
เออนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไม่มี
เออ
DroidSans เนี่ยอยากจะคิดว่ากิมหมีเนี่ยจะอยู่ตรงไหนไปทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เก่งกวีจะไปทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า พี่พัดจะไปขึ้น
อ่าพี่เอาต้องการ
หนูเนยออโต้พาร์ทแบบเนี้ยเออจะ
ดอยอะไรอยู่
เออ
ทำอะไรเห็นว่าไปทำอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผมเอาเป็นว่านั่นแหละครับลองส่งกันมาดูว่าคิดว่ามอสแต่ละคนจะไปทำอะไรกัน
ทำไงอ่ะ
อ่า
เออนะครับ
อืม
นี่นะครับก็คนปิดเราค่อนจะไม่ ไม่ไหวนิดนึงนะครับก็อย่าลืมติดตามแล้วนะครับบนโลกออนไลน์ครับบนเว็บไซต์ androidsan dot com มี Twitter droidsans นะครับแล้วก็มี
ครับผม
Facebook Fanpage ครับ
ใช่ครับ
facebook dot com slash droidsans นะครับผมผมอ่านว่า droidsans หรือ droidsan นะ
ดอยซานแล้วกัน
หรือดอยซัง
ดอยแสน
สวัสดีครับ
ไมโครซิมสามารถซื้อที่ไหนได้บ้าง เดินเข้าร้านช็อป
ทุกที่เลยค่ะ
นะครับผมแล้วก็ขอเปลี่ยนฟรีเลย ใครที่มาคิดตังค์ก็ไม่ต้องทำมัน เดินเข้าช็อปของ ดี แท็ก เอ เอส Samsung เอของ True Samsung อะไร
True
ไม่หรอก
ขอ top สิบ แอปนอกกระแสในดูแอปนอกกระแส อันไหนคือนอกกระแสไม่นอกกระแสวะ
มีรายการอะไรนะอะไรพวกอ่ะนั่นแหละครับลองไปดูกัน
แอปโล ค่ะ
ใครนี่คือแอปนอกกระแสทั้งนั้นเลยแอปอะไรไม่รู้อยู่ดีก็มารีวิว
เออ มารีวิวเสร็จปั๊บแล้วไม่ได้ใช้ไหมสุดท้ายขนาดตัวเจ้าของเองยังไม่ใช้
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช้ยังมีอยู่ในเครื่องทุกแอปเปิดดูได้เลย
เลย
นั่นแหละครับคือแอปนอกกระแสครับ
ก็มันเจ๋งอ่ะ
แอปนอกกระแสจะอยู่ในแอปโฟนะครับอ้าวถัดไป
เมืองนอกมันดังมากเลยนะ Xperia Ray จาก สี่จุดศูนย์ อยากกลับเป็น สองจุดสาม ทำได้ไหมครับ
ได้
ค่ะ
เป็นไงล่ะครับรอกันอยู่นั่นแหละไอ้ครีมแซนด์วิชอะ
ได้ไปแล้วเป็นไงล่ะคะ
ทุกคนอยากได้ครีมแซนด์วิชอยากได้ครีมแซนด์วิชโน้ตเป็นไงโน้ตกลับไหมหลายคนกลับนะ
ไม่กลับเออหลายคนก็กลับอยู่
เอส ทู หลายคนย้อนกลับเป็น Gingerbread
เฮ้ยแต่แต่ เอส ทู นี่ชัดเจน
นั่นแหละครับ
กล้าพูดเนาะ
อย่าคิดนะครับว่าคุณอยากได้ Skin Switch แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เป็นไงล่ะ เฮ้ย เอ๊ะฟังดูแปลกๆนะ
งั้นเราข้ามเลยดีกว่านะคะ ช่วยพี่ชายไว้หน่อยอะค่ะ
ยังรุ่นหน้ารุ่นหน้า
รุ่นหน้าก็ Galaxy เอส ทู ที่ขายในอเมริกาเอ้ย เอส ทรี
อืมรุ่นหน้าก็เป็นก็รุ่นหน้าก็เป็น
Galaxy เอสสามอ่ะ
เอส สี่ ไง
ใช่รุ่นรุ่นถัดจาก เอส สาม จะเป็น เอส โฟร์
ตอนนี้ เอส สาม ก็ไปแล้ว เอส สาม โมเดลที่ญี่ปุ่น อืมอะไรเนี่ย ไอ้เฮียแม่งมุกมุกสุดตีนมาก
โอ้ยกูชนะแล้ว ชนะพิพัฒน์แล้ว
มุกนี้มันไม่ทันจริงครับ ถ้าจาก เอส สาม นี่เป็น เอส สี่
แต่ว่าจริงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วคือต้องบอกว่า เอส สาม เนี่ย
ควรอัพ Official ไอ ซี เอส ให้ สี่จุดศูนย์ ของ เอส ทู ไหม เห็นเขาบอกปัญหาเยอะมาก
อะไรนะ
ควรอัพ Official ไอ ซี เอส สี่จุดศูนย์ ให้ เอส ทู ไหม เขาบอกปัญหาเยอะมาก
อะไรนะ
Samsung Galaxy เอ ทรี ต้องใช้สีอะไรถึงจะหล่อแบบพี่พัด ครับโน้ต สิบจุดหนึ่ง จะมาเมื่อไหร่ครับ
เอาง่ายๆ ผมไม่ได้ใช้ เอส สาม นะครับ ก็หล่อแล้ว โอเคป่ะ
แรง แรงก็ตรงนี้นั่นแหละ
ไม่น่าเปิดช่องให้เขาเลย
อย่าลืมนะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับ บนโลกออนไลน์นะครับผม
ค่ะ
ก็คือ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook
Twitter
แล้วก็
นี่เป็นคนคาเฟ่เลยวะ เอาใหม่นะครับให้เก่งปิดแล้วกันนะครับอ่ะ
เก่งแม่งรั่ว
สามสี่
ไม่เอาแล้ว